เป็นแฟนที่รักผูกพันที่สุดต่ายตอบย้อนเวลาได้จะเลิกกับเขาไหมเจอยังสปาร์ค ยังรักทิมพิธาอยู่ไหมลั่นเป็นห่วงแต่ไม่ได้บอกเป็นแฟนที่รักผูกพันที่สุดต่าย ตอบย้อนเวลาได้จะเลิกกับเขาไหมเจอกันยังสปาร์ค นิกกี้ณฉัตรเผยคลิปในรายการแชร์ปลาวาฬ อี พี ศูนย์จุดหนึ่งสอง ต่ายชุติมาถ้าย้อนเวลากลับได้จะเลิกไหม ทางช่อง YouTube ของนิกกี้นอกจากพูดคุยสมัยเรื่องราวตอนอยู่ในวงการโดยตอนหนึ่งนิกกี้ ถามถึงเรื่องแบ่งเวลาดูลูกกับทิมพิธาว่าที่นายกรัฐมนตรี คนละครึ่งมีโมเมนต์ไปกินข้าวทั้งครอบครัวด้วยกันก็มีตามเทศกาลวันเกิดลูกวันคริสต์มาส ก่อนจะถามว่าผมเป็นเวลาเจอแฟนเก่ามี spark spark พี่เป็นไหมต่ายยอมรับว่าใช่จริงๆพี่เก็บความรู้สึกยังไงพี่บอกปะจะบอกทำไมเล่าต่ายตอบเสียงสูงเก็บเก็บ เราว่าความรู้สึกมันเกิดขึ้นได้แต่เราก็วางมันไว้แค่นั้นความรู้สึกมันเกิดได้ตลอด มนุษย์จิตใจถ้าเราไม่นิ่งถ้าผ่านไปมันก็ผ่านหรือเปล่า ถ้าผ่านไปแล้วมันยังไม่ผ่านต้องถามตัวเองว่าเรายังรักเขาอยู่หรือเปล่าหรือว่ายังไง ซึ่งนิกกี้ยังได้ขอถามถึงทิมพิธาเป็นแฟนที่รักที่สุดเลยไหมต่ายสตันไปครู่หนึ่งก่อนตอบว่า ก็ต้องเป็นแบบนั้นรักและผูกพันที่สุดเพราะสิบปีตอนที่เราตัดสินใจเลิกกันเราก็ยังรักเขาอยู่ ถามว่าเป็นคนตัดสินใจเองต่ายตอบว่าใช่ใช่แต่เราพูดเองก็เสียใจแต่เลือกแล้วก็ใช้เวลาทำใจอยู่สาม ปีเพราะความรักอย่างเดียวไม่พอทำไมถึงเลิกกันตอนนั้นการยอมเป็นข้อเสียนะตามใจได้หมด อะไรก็ได้ดูเหมือนเป็นข้อดีนะแต่เป็นข้อเสียของเรายอมไปเรื่อยๆแล้วอีกคนเขาจะคิดว่าทำได้ เอาอีกอีกจนพอเราทนไม่ได้เราก็จะไปเลย ต่ายบอกอีกว่าจริงๆควรมีการสื่อสารกันถ้านิดเดียวก็พูดแต่พูดก็ไม่ได้คุยแบบซีเรียส ถ้าไม่ชอบอะไรก็ควรแบบเธอฉันว่าเหมือนปรึกษากันอะแต่ตอนนั้นเราปรึกษาอะไรไม่ได้เลย ยอมอย่างเดียวจนสุดท้ายมันไม่ไหวแล้วฉันไปแล้วนะเราก็รู้สึกว่าเราอาจผิดเราน่าจะขอคุยก่อน ตกลงกันก่อนว่าเธอพอจะปรับได้ไหมอันนี้คือไม่ได้มีการคุยกันไม่ได้ปรับกันก่อนแต่เลิกเลย มันก็เป็นจุดที่ผิดพลาดจริงๆเราน่าจะมีการคุย ถามว่าหากย้อนเวลากลับได้จะเลิกไหม ต่ายตอบว่าก็คงต้องลองถอยกันก่อนแต่คงยังไม่เลิก ตอนนั้นมันเหมือนระเบิดความอดทนมันหมดด้วยมั้ง เสียดายไหม โอ้ยมาถึงวันนี้ก็ไม่แล้วมั้ง ก็ภูมิใจในตัวเขาภูมิใจแทนพี่พิมพ์แล้วกัน เมื่อถามอีกว่ายังรักอยู่ไหมต่ายตอบว่าก็เป็นห่วงแหละเป็นห่วงตลอดถามว่าห่วงเรื่องอะไร ก็ทุกเรื่องเรื่องสุขภาพแต่อีกเดี๋ยวพี่พิมพ์โตก็คงดูแลเขาได้ ได้บอกเขาไหมว่าพี่เป็นห่วง ไม่ได้บอก นิกกี้ยังถามอีกว่าเขินไหมต่ายทำหน้าเขินตอบว่าไม่รู้นิกกี้ก็ปลอบว่าผมเข้าใจพี่ คนเป็นแฟนกันเนอะ